นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าช้างน้อยฟ้าใส ในป่ากว้างมีช้างน้อยฟ้าใสยิ้มแย้มแจ่มใส วันหนึ่งฟ้าใสอยากออกไปสำรวจเพื่อหาเพื่อนใหม่ในโลกใบใหญ่ ฟ้าใสมองไปที่ภูเขาและท้องฟ้าใจมันเต้นตื่นเต้นอยากไปเจอสิ่งใหม่ๆ ฟ้าใสเดินเข้าไปในป่าเจอเพื่อนใหม่ เป็นนกน้อย ชื่อกาแฟ กาแฟเสียงใสสวยงามและบินไปมา คุยกับฟ้าใสว่าอยากเล่นด้วยกันสองเพื่อนใหม่ เริ่มต้นการผจญภัย ฟ้าใสและกาแฟเดินไปด้วยกัน พบกับลำธารใสสะอาดฟ้าใสอยากเล่นน้ำ แต่กาแฟบอกว่าระวังนะเพื่อน ต้องช่วยกันหาทางข้ามไปฟ้าใส จึงคิดหาวิธี ฟ้าใสใช้หญ้าและก้อนหินสร้างสะพานเล็กๆ ให้กาแฟข้ามไปได้ และตนก็ข้ามไปได้ง่ายๆ ทั้งคู่หัวเราะและดีใจที่ช่วยกันสร้างสะพานที่ปลอดภัย เมื่อข้ามไปได้ฟ้าใสและกาแฟเจอเต่าที่กำลังติดหล่มอยู่ในโคลน ฟ้าใสไม่รอช้า รีบช่วยกันดึงเต่าออกมา เต่าขอบคุณด้วยเสียงที่นุ่มนวล เต่าบอกว่ามีที่วิเศษอยู่ในป่าที่มีผลไม้แสนอร่อยฟ้าใสและกาแฟตื่นเต้นและตามเต่าไป พร้อมกับการสนุกสนานและเสียงหัวเราะ ทั้งสามไปถึงที่วิเศษพบผลไม้หลากสีสัน เต็มไปด้วยกลิ่นหอมกาแฟบินไปเก็บผลไม้ ฟ้าใสก็ช่วยกินและแบ่งปันให้เต่า ซึ่งทำให้ทุกคนมีความสุข เมื่อกินผลไม้เสร็จฟ้าใสพูดว่า การมีเพื่อนดีๆทำให้การผจญภัยสนุกมากขึ้น กาแฟและเต่าพยักหน้าเห็นด้วยทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจ ก่อนที่ฟ้าใสจะกลับบ้านฟ้าใสบอกกับเพื่อนๆว่าอยากจะช่วยกันทำความดีแบบนี้อีก และอยากให้เพื่อนๆ มาที่บ้านเพื่อเล่นด้วยกัน กลับถึงบ้านฟ้าใสรู้สึกดีใจที่ได้เพื่อนใหม่ และได้ทำความดี ทุกคนอยากมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน และรู้ว่า การช่วยเหลือกันนั้นสำคัญ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความช่วยเหลือทำให้เรามีเพื่อนมากขึ้น นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าหมึกน้อยกับดาวทะเล ในทะเลลึกเจ้าหมึกน้อยมุกกี้อาศัยอยู่ในแนวปะการังที่สวยงาม วันหนึ่ง เขาเห็นดาวทะเลชื่อมินนี่ติดอยู่ในโขดหิน มุกกี้รู้ว่าเขาต้องช่วยเพื่อนใหม่ให้หลุดพ้นจากที่นั่น ก่อนที่ความมืดจะเข้ามาหา มุกกี้พยายามดึงมินนี่ออกแต่โขดหินนั้นแข็งแรงเกินไป เขาจึงไปหาปูชื่อพอลที่อยู่ใกล้ๆ มุกกี้ขอให้พอลช่วยเขาปูพอลยิ้ม และตอบว่าเขาจะช่วยเพื่อนๆอย่างเต็มที่ เมื่อพอลมาถึงเขาใช้กรงเล็บแข็งแรงของเขา ช่วยมุกกี้ดันโขดหินออก มุกกี้และพอลทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ จนในที่สุดมินนี่ก็หลุดพ้นจากโขดหินได้อย่างปลอดภัย มินนี่ขอบคุณมุกกี้และพอลอย่างมาก เธอบอกว่าเธอจะไม่มีวันลืมความช่วยเหลือของพวกเขา แล้วพวกเขาก็เริ่มต้นการผจญภัยด้วยกัน ในการสำรวจโลกใต้ทะเลที่สวยงาม ในระหว่างการเดินทางพวกเขาพบกับปลาสีสันสดใส ที่ชื่อเจน่า เจน่าบอกว่าทะเลนี้มีความลับมากมาย และพวกเขาต้องช่วยกันเพื่อค้นพบความลับเหล่านั้น พวกเขาเดินทางไปยังถ้ำที่มีแสงระยิบระยับ เมื่อเข้าไปพวกเขาพบสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ที่ชื่อฟิฟฟี่ ฟิฟฟี่เป็นสัตว์น่ารักที่รักการช่วยเหลือเพื่อนๆ ฟิฟฟี่ชวนพวกเขาไปช่วยเหลือปลาอีกตัวที่ติดอยู่ในตาข่าย มุกกี้และเพื่อนๆรีบไปช่วย พร้อมทั้งใช้ความสามารถที่แตกต่างกันเพื่อให้สำเร็จ ในที่สุดพวกเขาก็ช่วยปลาออกมาได้ และพบว่าเขาเป็นปลาที่มีเสียงเพลงไพเราะ ปลาแสดงความขอบคุณด้วยการร้องเพลง ซึ่งทำให้ทุกคนรู้สึกดีใจ มุกกี้และเพื่อนๆรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือกัน และพวกเขาได้เรียนรู้ว่าเมื่อทำงานร่วมกัน ทุกอย่างจะสำเร็จได้ง่ายขึ้น เมื่อกลับบ้านมุกกี้มองย้อนกลับไปยังการผจญภัยที่ตื่นเต้นและการช่วยเหลือกันในโลกใต้ทะเลที่สวยงาม เขารู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีนั้นสำคัญเพียงใด และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความช่วยเหลือจากเพื่อนทำให้เราผ่านพ้นทุกปัญหา
นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าช้างน้อยโพนี่ ในป่าใหญ่ที่มีต้นไม้สูงชะลูดมีเจ้าช้างน้อยโพนี่เดินไปมามองเห็นผีเสื้อสีสันสดใสบินวนรอบไปมา เจ้าช้างน้อยพูดว่า ผีเสื้อเหล่านี้สวยจังอยากมีสีสันแบบพวกมันบ้าง โพนี่ตัดสินใจที่จะไปหาสหาย เพื่อขอความช่วยเหลือ พบกับเจ้ากระต่ายชื่อจิ๋วที่กำลังนั่งทานแครอทอยู่ จิ๋วบอกว่าสวยไม่สำคัญสำคัญที่ใจเราต่างหาก โพนี่รู้สึกอยากลองทำสีสันให้ตัวเอง จึงไปหานกแก้วชื่อเมย์ที่มีสีสันสดใส เมย์บอกว่า สีจากธรรมชาติทำให้สวยงามกว่าจึงชวนโพนี่ไปเก็บดอกไม้ ทั้งคู่เก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆ และแยกดอกไม้ที่มีสีสันออกมา โพนี่ใช้ดอกไม้ทำสีให้กับตัวเอง เมย์ช่วยพรมด้วยละอองน้ำทำให้โพนี่ดูสดใสขึ้น โพนี่รู้สึกดีใจมาก เมื่อเห็นตัวเองมีสีสันสวยงาม ก่อนจะไปบอกเพื่อนๆในป่า แต่เมื่อไปถึง ทุกคนกลับหัวเราะและบอกว่าโพนี่สวยอยู่แล้ว โพนี่รู้สึกเขินอายกับคำชมจากเพื่อนๆ แต่ก็เริ่มเข้าใจว่า ความแตกต่างทำให้ทุกคนพิเศษในแบบของตัวเอง ทุกคนในป่าจึงมีความสุขร่วมกัน โพนี่และเพื่อนๆ เริ่มเล่นเกมกลางแจ้ง มีเจ้าลิงชื่อซอเข้าร่วมด้วย พร้อมท่าทางขี้เล่น ทำให้ทุกคนหัวเราะสนุกสนาน หลังจากเล่นเสร็จทุกคนมานั่งล้อมวง และพูดคุยกัน โพนี่เล่าให้เพื่อนๆ ฟังเกี่ยวกับการค้นหาสีสันที่แท้จริง ทุกคนฟังอย่างตั้งใจ วันนั้นจึงเป็นวันที่โพนี่ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการเป็นตัวของตัวเอง และการมีเพื่อนที่ดี ทุกคนต่างยิ้มแย้มและมีความสุขร่วมกัน โพนี่กลับบ้านในยามเย็นด้วยความพอใจในตัวเอง และขอบคุณเพื่อนๆที่ทำให้วันนั้นพิเศษมากโพนี่คิดว่า ความแตกต่างนั้นทำให้โลกนี้น่ารัก และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความแตกต่างทำให้โลกนี้น่าสนใจ